สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการถอดชุดคลัตช์และก็ชุด JD คลัตช์นะครับเพื่อนๆนะ ปัญหาที่หลายๆคนยังไม่เจอ แต่หลายๆคนก็เจอจนรู้วิธีเอาชุด JD คลัตช์กับชุดคลัตช์ก้อนออก นะครับ ก็ ปัญหามันเกิดมาจากหลายๆสาเหตุหลายๆประเด็นนะครับ อย่างเช่นเคสนี้นะชุดคลัตช์เนี่ยออกง่ายนะแต่บางท่านชุดคลัตช์ออกยาก นะครับ แต่ในเคสนี้ JD คลัตช์ออกยากนะครับ เราจะมีวิธีการถอดออกอย่างไรอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ JD คลัตช์ของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าละลายติดกันกับเพลาข้อเหวี่ยงทีนี้ เราถอดไม่ออกนะครับ เราถอดไม่ออกใช้ค้อนกระแทกแล้ว หมุนกระแทกแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ออกปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละ อันนี้จะเป็นคลิปเต็มไม่ตัดนะ คลิปเต็มไม่ตัดนะครับเพื่อนๆนะ ก็แยกมาจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของการเข้าเกียร์กระตุกกระโดดดับมันเกิดมาจาก สาเหตุตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ชุด เพลาข้อเหวี่ยงมันล็อกติดกันกับ JD คลัตช์เวลาเพลาข้อเหวี่ยงทำงานมันก็จะส่งกำลังโดยตรงไปยังชุดคลัตช์แผ่นและก็ไปชุดเกียร์นะโดยปกติแล้วเพลาข้อเหวี่ยงจะขับคลัตช์คลัตช์จะส่งผ่านกำลังไปหา JD JD ถึงจะขับชุดคลัตช์แผ่นแล้วก็ไปขับชุดเกียร์นะอันนี้มันถึงจะเป็นปกติ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันเพลาข้อเหวี่ยงมันขับชุดเกียร์โดยตรงนั่นเองนะเข้าเกียร์กระตุกกระโดดดับนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ คลิปเต็มราวๆ5นาทีนะครับราวๆ5นาทีผมจะเอาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูนะว่า กว่าที่เราจะทำการดูดชุดคลัตช์ไม่ใช่ชุดคลัตช์ ชุดเขาเรียกว่า JD คลัตช์หรือว่าชุด ชามคลัตช์แผ่นชามคลัตช์ก้อนนะครับ กว่าที่เราจะออกมาได้มันยากลำบากแค่ไหนนะครับทุกเพื่อนนะในกรณีที่เราดูดขึ้นแบบนี้แน่นอนครับมันขึ้นไม่ตรงอยู่แล้วนะมันมีโอกาสที่ เฟืองซับเสียงจะแตกอันนี้ให้ระวังกันด้วยนะ ตรงนี้เราดูดให้เป็นแนวทางดูดJD คลัตช์ออก นะครับให้เป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆตรงนี้ชุดคลัตช์แผ่นมันโยกมันขยับได้เป็นปกตินะมันก็ถอยหลังออกมาตามปกตินั่นแหละอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ทีนี้นะครับก่อนกว่าที่เราจะถอดออกมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายนาทีนะครับถ้าเรานะครับไม่มีประสบการณ์ไม่เคยเจอนี่ก็คงจะหันหน้าหันหลังไม่รู้จะไปพึ่งใครแหละนะครับแต่ผมเคยเจอปัญหานี้มาก่อนหน้านี้แล้วไง นะครับ ปัญหาที่เราเจอก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมลงไว้ช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆปัญหาที่ผมได้เจอนะ มันมีคลิปเก่าอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ผมมีวิธีการเอาออกในชุดคลัตช์นะชุดคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นชุดคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นชุด เขาเรียกว่า ชามใบพัดนะครับของตระกูลมีโอตัวใหม่ๆนี่แหละนะมันถอดไม่ออก เพลา บูชเพลา เป็นสนิมติดกันกับเพลาข้อเหวี่ยงนะตรงนี้เราก็เคยเจอเคยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ไว้แล้วล่ะนะครับแต่ในเคสนี้เราก็ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่ง เคสหนึ่งปัญหานะครับ เพื่อให้พี่น้อง FC เอาแนวคิดเอาความคิดนี้นะครับไปเป็นแนวทางหลักปฏิบัติเมื่อเพื่อนๆเจอปัญหานะครับผมไม่ได้กักวิชาแต่บางคนก็ชอบว่านะครับบางคนนะครับดูคลิป ผมทำคลิปสั้นไปก็บอกว่ากักวิชาเอาถ้าผมทำคลิปยาวไปก็มีปัญหาอีกแหละ นะครับก็พูดยืดเยื้ออะไรเขาก็ว่ากันไปถ้าคุณฟัง นะครับเก็บใจความเก็บข้อมูลไม่หมดผมบอกไม่ละเอียดมันก็จะเป็นปัญหาต่อผู้ที่เข้ามารับชมเองดังนั้นผมก็ต้องกระจายรายละเอียดแล้วก็สรุปงานให้ด้วยว่าทำไปแล้วมันหายไม่หายทำไปแล้วมันได้ผลอะไรบ้างนะครับอันนี้เราดูด JD คลัต เราถอด JD คลัตออกมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูเลย นะครับนี่นะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไม่ใช่ว่าง่ายนะครับถือว่าออกยากมากๆเลยนะครับอันนี้คลิปเต็มไม่ตัดเลยไม่มีการสปีดภาพแต่อย่างใดนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่ากว่าที่เราจะแก้ไขปัญหาได้ในแต่ละเคสแต่ละงานแต่ละอย่างเนี่ยมันยากมันง่ายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ตามที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละเมื่อเราถอดออกมานะครับใช้ตัวดูดออกมามันก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้ นะครับ เมื่อออกมาแล้วนะถามว่าในชุดนี้เขาประกอบมาผิดไหมผิดนะ ผิดตรงที่ว่าเขาเอานะเขาเอา แหวนรองนะ แหวนรองที่อยู่ข้างหลังชุดลูกปืนวันเวคลัตเอาออกมารองข้างหน้านะแหวนที่อยู่ข้างหลังลูกปืนวันเวคลัตเขาเอาออกมารองข้างหน้า วันเวเหมือนกับเวฟร้อยโอ้ยปวดหัวเลยครับพี่น้อง FC นะสำหรับเคสนี้นะครับเพื่อนๆก็นี่แหละเมื่อเราถอดออกมาแล้วมันก็ลื่นแบบนี้เป็นปกตินี่ปกติมันต้องลื่นแบบนี้ หมุนได้ทางหนึ่งแล้วก็ล็อกด้านหนึ่งนะเป็นปกติแต่ตอนก่อนที่เราจะทำการถอดนั้น <laughs> ไม่ต้องถามมันหมุนพร้อมกันกับเพลาข้อเหวี่ยงนั่นแหละนะมันก็เลยกลายเป็นอาการเข้าเกียร์กระตุกกระโดดดับนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทีนี้นะผมจะย้อนคลิปกลับไปให้เพื่อนๆได้ดูว่าปัญหาที่ผมได้เจอนะครับที่ผมเคยพูดไว้มันคืออะไรถอดยังไงนะชุด ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับทุกท่านตอนนี้เราก็ นำภาพเก่านะครับ ก็กลับมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปัญหาของ Spark Nano Spark 115i นี่แหละนะครับ กลุ่มนี้นะมันจะมีปัญหาเรื่องของคลัตช์ติดนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวดูดมาใช้ในการดูดเอาชุดคลัตช์ก้อนออกแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะนี่ก็เป็นปัญหาที่เราได้เจออีกปัญหาหนึ่งนะ